เรื่องจริงผ่านจอ
เหตุการณ์ที่ท่านผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องของชายคุ้มคลั่งไล่อาละวาดทำร้ายผู้คนที่ผ่านไปมา เหตุเกิดในสองที่สองเหตุการณ์นะครับแต่พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุนั้นเกิดจากฤทธิ์ของยาบ้าเหมือนกัน ความเลวร้ายของยาเสพติดได้สร้างความโกลาหลอย่างไรบ้าง ไปติดตามเรื่องจริงเรื่องนี้ครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดย Sing Discover ห้าร้อย หลอดไฟ แอล อี ดี หลอด แอล แอนด์ อี
มันเดินอาละวาดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็คราวนี้ก็ มันระงับเหตุแล้วก็เจอมันจะเรียกมาคุยเลยมัน วิ่งเข้าใส่ วิ่งเข้าใส่เงี้ยใช้มีดมีดเล็กๆมีดตัด
เกิดความวุ่นวายขึ้นที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีชายคลุ้มคลั่งได้ใช้มีดไล่ทำร้ายชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา เจ้าหน้าที่จึงได้ขับรถออกไปที่เกิดเหตุเพื่อตามหาชายดังกล่าวเพื่อตักเตือน ภายหลังชายคลุ้มคลั่งได้หลบหนีเข้าไปในบ้านพอทราบว่าเจ้าหน้าที่กำลังตามมาก็เกิดความคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้ง และแล้วเจ้าหน้าที่ก็เจอตัวชายดังกล่าว ในขณะที่เขามีอาการลุกลี้ลุกลนหวาดระแวงกับผู้ที่สัญจรไปมาโดยเฉพาะเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ที่วางกำลังไว้โดยรอบยิ่งทำให้เขามีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดโดยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าชายผู้นี้กำลังจะทำอะไร
เฮ้ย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 จะทำอะไรมันอ่ะ เฮ้ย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 
เจ้าหน้าที่จึงต้องวางแผนกันใหม่เพื่อเข้าจับกุมตัวชายคลั่งผู้นี้ให้ได้รวดเร็วที่สุด มีอีกหนึ่งวิธีที่น่าจะประนีประนอมได้ดีที่สุดคือให้แม่ของเขาช่วยพูดควบคุมสติ แต่ดูแล้วไม่น่าจะได้ผลนะครับ จากคำบอกเล่าชายผู้นี้มีอาชีพเป็นช่างตัดผม ฝีมือดีคนหนึ่งเลยครับแต่มาระยะหลังได้เสพยาแล้วก็ดื่มเหล้าจึงเกิดอาการทางประสาทและก็คลุ้มคลั่งอย่างที่เห็นจนสุดท้ายเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจที่จะเข้าชาร์จตัวทันทีแต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกครับ
วางมีดวางมีด แขนเอาแขน แขน แขนข้างโน้น แขนข้างโน้น ดาวไว้นู้นดาวไว้ดิ
และสุดท้ายชายคลั่งก็ถูกจับกุมตัวได้สำเร็จ ก็เล่นเอาซะเจ้าหน้าที่เหนื่อยไปตามๆกันครับ ในตัวก็พบอาวุธที่เป็นท่อเหล็กกับมีดพกสั้น เจ้าหน้าที่ ได้ยึดของไว้พร้อมกับควบคุมตัวชายผู้นี้ไปดำเนินคดี พร้อมกับตรวจสารเสพติดต่อไป เหตุการณ์ครั้งนี้ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายด้วยกันครับ จากการโดนทำร้าย จากชายผู้นี้
ไม่ฟังไปกับแม่ดีๆชอบเจ็บตัว
รถนี่ไม่อยู่เลย ไม่อยู่
อย่าสู้นะ อย่านะเว้ย ฟังหน้าไปเลย ไปฟังหน้าไปเอาไป
มันตีลุงนะเนี่ย โดนตีเมื่อกี้ผ่านมาตีเข้าหน้าเขาเลยเนี่ยใช่ใช่คนที่เนี่ยลุงเจ็บอยู่เนี่ย
จะไปเอาเรื่องกับมันก็ไม่ได้
มันไม่เต็มแล้วได้นะไม่เต็ม
ลุงไปไหนมาเลยนึง
ผมไปธุระมา ผมก็จะกลับบ้าน ผมก็นึก
แล้วเจ็บตรงไหนอีกไหมเนี่ย
ว่าไม่เห็นมีอะไรนะ
แล้วแล้วลุงเห็นไหมมันเดินมันเดินออกมา
ก็เห็นมันเดินริ้วริ้วเข้ามาผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรผม
ว่าจะมาถามว่าอะไรเงี้ยนะเรา
ดีมันฟันเลยเหรอ
ตีเลยสิรถผมก็เข้าโน่นเลย
ต้องกินเหล้า กินยาบ้าด้วย
แล้วเขาทำร้ายใครบ้างครับ
ใครมาแถวเนี้ยเขาทำร้ายหมดแล้วครับ
ไปอย่างเงี้ยวันกี่เที่ยวแล้วนี่สองเที่ยวสาม
เป็นบ่อยไหมครับ
มันสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วงวดก่อนก็ชาร์จ
แล้วครั้งนี้เป็นเป็นมากไหม
ครั้งนี้เป็นมาก
เป็นมากใช่ไหม
อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษกับชายคลุ้มคลั่งรายนี้
ว่าล้มเลยล้มโดนโดนโดนเต็มนี้โดนเต็มเลย เต็มมาครับเต็มผมวิ่งออกก่อนอ่านึกว่าใครจะได้ไง
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยรับประกันได้ว่าเราจะไม่ทำร้ายจิตนะครับเพราะฉะนั้นขอความกรุณานะจิตนะ
เจ้าหน้าที่ใช้วิธีเกลี้ยกล่อมพร้อมกับให้คนในครอบครัว ช่วยพูดคุยเรียกสติชายคลั่งวัย ยี่สิบสี่ ปีผู้นี้คืนมา แต่ดูแล้วไม่มีทีท่าจะดีขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทำการปิดล้อมขอตรวจค้นยาเสพติดในบ้านหลังดังกล่าวชายผู้นี้จึงเกิดอาการคลุ้มคลั่งโดยไม่ยอมออกจากบ้าน พร้อมทั้งได้ใช้มีดเป็นอาวุธเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่จับกุมตัวเขาได้ หลังจากนั้นชายผู้นี้กลับนำยาบ้าที่เก็บติดตัวกินเข้าไปอย่างต่อเนื่องเพื่อทำลายหลักฐานทำให้อาการคลุ้มคลั่งเพิ่มขึ้นควบคู่ไปกับอาการหวาดระแวง เจ้าหน้าที่ได้ใช้ความพยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมอย่างใจเย็นแต่ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลย
สองคนไหมคุยคุยคุยสองคนยังมาคุยสี่สองคนนะ พี่ครับเราจะคุยแล้วผมสองคน
ไปออกข้างหลังออกไปหลบหลบไปก่อนไป ให้เราคุยกันสองคน
คุยกันสี่สองคนเนาะ
ตำรวจเราก็ได้ ทำการเจรจาต่อรอง ก็ยังไม่มีผล ที่จะทำให้ อ่อนลงมานะครับทั้งหมดก็เลยเรามาคุยกันว่าหาวิธีเข้าชาร์จ เพื่อจะ เข้าจับกุมโดยละมุนละม่อมนะครับแต่ก็ อาศัยจังหวะเวลา เจรจาต่อรองไปเรื่อยๆก็ใช้เวลาถึงประมาณสามชั่วโมง นะครับ เหตุการณ์ต่างๆยิ่ง เกิดความ ระหวาดระแวงจากผู้กระทำความผิดมากขึ้น
ก็กินเวลาไปร่วมสี่ชั่วโมง สถานการณ์ยังคงตึงเครียดชายคลั่งก็ยังไม่ยอมมอบตัวง่ายๆแถมยังมีอาวุธติดมือไม่ขาด ถึงขั้นนี้ ก็เกรงกลัวกันว่าจากการที่ทำร้ายผู้อื่นชายคลั่งผู้นี้อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองแทน เวลาล่วงเลยไปเห็นท่าไม่ดีเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจบุกเข้าไปจับตัวทันทีโดยทำการฉีดน้ำความดันสูงเข้าไปที่ตัวบ้านและที่ชายคลั่งเพื่อให้อ่อนแรงลง เมื่ออาวุธหลุดออกจากมือชายคลั่งล้มลงเจ้าหน้าที่จึงรีบบุกเข้าไปจับตัวทันที พร้อมกับค้นหาสิ่งเสพติด ภายในตัวและภายในบ้านครับ
เอาเลย
ไปรถ บ่อยากติดคุก บ่อยากติดคุก
พี่ดาแช่เลยพี่ดาพี่ดาแช่
โชคดีที่ทั้งสองเหตุการณ์ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บร้ายแรงแต่ทั้งหมดทั้งสิ้น ก็มาจากการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองครับ
เห็นไหมล่ะครับว่ายาเสพติดไม่ได้สร้างความสุขอะไรให้เราเลยแม้แต่น้อย ฝากท่านผู้ชมเตือนคนใกล้ชิดให้ทราบถึงภัยร้ายแรงของยาเสพติดด้วยนะครับ ก่อนที่ความเดือดร้อนจะตกถึงตัวคุณและบุคคลอื่นครับ